เอ้า มอบนาน้อยครับท่านผู้ชม หม่องนี้มันบังสังกะสีนะ เอาลูกทุบคาดไปเทื่อหนึ่งแล้วเด้ มื้อนี้คาดเทื่อที่สอง คือเป็นหยังจั่งเฮ็ดเป็นรอบๆ ว่าที่ถ่ายลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งนั่นก็คือนาของน้องลาวอยู่ท่งหั้นนะ พวกเฮาสามคนน่ะ สามเฮือนน่ะ เอาแฮงกันตั๊ว เอาแฮงกัน ทีนี้ผมก็ได้มาเฮ็ดนาเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ จันทร์ศุกร์ก็ทำงานอยู่หม่องหนึ่ง ก็เลยรอกัน จันทร์ศุกร์เขาเจ้าก็ไปเฮ็ดทางหนึ่ง แต่ผมก็คาดไปแล้วล่ะ อีกหน่อยก็ผมก็สิลง กินข้าวแล้วพุ้นติ ตอนนี้มันเที่ยงอยู่ 22 มิถุนายน 2567 12 นาฬิกา 10 กว่านาที เวลามอบแนวนี้น่ะ มันจะบีบเลี้ยวง่าย แต่ว่าอันมือหนึ่งอะนะ สามลาวแขนยาวอะนะ เขาเจ้าสามารถที่ยื้อออกไปได้ ของเฮามันแขนสั้น บีบ มันเคยแกว่งหลุดเทื่อหนึ่งแล้วครับ ผมบีบแล้วมัน รถมันแฮง ผมบีบแล้วบ่ปล่อยคลัตช์นะ มันหลงไปไหนบ่นะ เคยหลุด แล้วก็ขาลงไปอยู่ทางหน้าน่ะ มันก็กวดไปหน่อยหนึ่ง กวดไปหน่อยหนึ่ง เฮาก็ฟ้าวโดดขึ้นนะ เพราะเครื่องมันแฮงครับ มื้อนี้คาดเข้ามุม ใส่ลูกทุบเข้ามุมอะ เข้ามุมเนี่ย มันเป็นจอหนังอะ ลงเทื่อแรกพอดี สะบัดเลี้ยวบ่ทันครับ เข้าแจนั่นนะ รถมันปีนคันแทนิดๆ นะ รถปีนคันแท เอาบ่ทัน เครื่องแฮงแฮงครับ มันก็กวดดินไป หม่องนี้มันเคยติดรถไถแดงผมติดเด้ อะไรทั้งนานั่นละแต่ว่ารถคันนี้บ่ติดครับ แต่ว่าเหยียบเดิงมัน รู้สึกว่าเราจะใส่คุ้นมือกว่า มือหนึ่งเนี่ยนะ พอตะเวียงกะมือสองกะ พอๆกับผมนี่แหละ เพิ่นอาจสิคล่องกว่าผมหน่อย นี่คือกวดได้แล้ว มันก็เสมอครับเวลาเขาเป่งน้ำนะหน้าหวานมันก็ คันรถไถใหญ่มันเป็นห้อยตัวครับมันเป็นห้อย เพียงเครื่องแข้งอะนะ มันบ่ไหว เขาก็เลยเห็นแต่ทางภาคกลางเขาเจ้าเฮ็ดก็เลยนำแนวก็เลย นี่ท่านผู้ชมถามเขามาเนาะ ว่า เบ็ดเสร็จอะทั้งหมดเท่าใดวะท่าน ผมพิมพ์ในคอมเมนต์แล้วล่ะ แต่ว่าลืมบอกว่าไอ้ โตคลุบย่ำเนี่ยมอบเนี่ยภาษาอีสานเขาเอิ้นมอบนา ภาษาไทยเอิ้นอิหยังก็ ลูบเทือกนะ ไอ้ลูบเทือกเนี่ยเพิ่นซื้อเหล็กมา มูลค่าเหล็กซื้อมาใน 3,000 ครับ แต่เฮาก็ให้ค่าสร้าง 1,000 มันก็ตก 4,000 เด้อ ส่วนเซตที่155อยู่ประมาณ 53,000 โครง HC พัด X 42,000 แล้วก็ลูกทุบ 8,000 ไอ้ผู้เราใส่ถนัดแล้วก็เวียงมือเดียว หน้าเฮามันลมเนี่ยครับท่านผู้ชมครับอันเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว พอเลยเที่ยงเนี่ยฝนสิก่อโตขึ้นมือละ 3-4 กลุ่ม ถ้าเอารถมาหน้าเนี่ยดินมันเหนียวหัน คันเอารถออกบ่ทันมันสิติดครับ คันเอารถยนต์มานะ เฮาสังเกตเบิ่งหลังภูเนี่ยเลยเที่ยงไปแล้วมันสิก่อโตเพราะมันมี เขื่อนจุฬาภรณ์อยู่เทิงๆเนี่ยครับตรงไปนี่ครับตรงหน้ากล้อง ทุ่งกระมังก็ตรงไปเนี่ยครับ อันนี้คือสิแล้วแล้ว แต่ว่าเราเฮ็ดละเอียดเด้ถ้าเป็นผมกวดรอบเดียว ยอมรับว่าเครื่องมันแฮง มันปีนได้หมด คันถอกคันแท อันนั้นมันแฮงหลาย มันสิตีฮอดทรวงฮอดคางเฮาพุ้นล่ะครับ เครื่องแฮงครับ 120 กับ 140 12 แรงฮอด 14 แรงนี่ก็เหลือเฟือแล้ว อันนี้ 15 แรงเคิ่ง ซื้อมาใหม่ๆ เนี่ยผมติดบ่ได้ตัวครับ ได้แต่มือหนึ่งกับมือสอง พอทะเวียงกับ R3 ผมบ่รู้รอบมันนะ ผมติดได้แต่ไอ้ 11 แรงกับ 8 แรง 9 แรง บาดนี้เพิ่นก็เลย เพิ่นฝึกสอนให้ตั๊ว ว่ารอบแขนเจ้าต้องเร็วกว่านี้วะ คือมันต้องกดเร็วแต่ต้นนะฮะ นับห้าหกเทื่อ พอวางวาล์วแล้วนะ เขาปล่อยวาล์วแล้ว เขาต้องหมุนซอยเขาอีกสองสามเทื่อครับ คือเฮาติด 8 แรงน่ะ เฮาจะติดช้าๆ ก็ได้ ติดปึ๊บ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 ไปเรื่อยๆ เนาะ มันเบา แต่อันนี้ถ้ากดแล้วเนี่ยต้องกดเร็วเลยนะ กำลังแขนต้องถึงอะนะ กำลังแขนต้องกด ติดอยู่ห้าเทื่อ ซื้อมาใหม่ๆ ติดได้เทื่อเดียว เพราะว่ารอบแขนผมบ่ได้ มันฝืด มันก็สิ มันไล่ๆ กับ 11 แรงอะครับ มันก็บ่หนักปานใดนะ มันส่ำ RT 11 แรงอะนะ ตาโตอะ เวลาเฮาควง เวลาเฮาสตาร์ท มารู้จังหวะ เฮาก็บ่เป็นหยังบัดนี้ ผมก็ต้องแกว่ง แขนต้องเร็วแต่ต้น เดี๋ยวสิแกว่งให้เบิ่งดอกครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับ ที่กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ขอบคุณทุกท่านครับ ขอให้ร่ำให้รวย ให้ปลดหนี้ปลดสินได้ สาธุ ที่เข้ามารับชมครับ